สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ สำหรับ วิธีการถอดนะครับ เปลี่ยนตัวหัวฉีดปัดน้ำฝนนะครับ นี้จะเป็นรุ่น ของ Toyota นะครับ Corolla Altis นะครับ ตัวนี้จะถอดเปลี่ยนง่ายๆนะครับสำหรับตัวหัวฉีดนะครับ บางคนถอดไม่เป็นนะครับ หักนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับสำหรับวิธีการถอดนะครับ ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ ใช้แค่มือก็ออกได้นะครับบางคนงัดจนแตกนะครับ ครับสำหรับวิธีการถอดนะครับ ให้เรานะครับ ใช้นิ้วนะครับ เมื่อเราเปิดฝากระโปรงขึ้นนะครับให้เราใช้นิ้วนะครับดันไปข้างหน้านะครับ ดันตัวหัวฉีดนะครับไปข้างหน้านะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ ก็จะมีตัวล็อกด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเด้งได้นะครับสำหรับตัวล็อกด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อยานะครับเราก็สามารถหมุนแล้วก็ ดึงออกเปลี่ยนหัวฉีดได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการถอดนะครับ สำหรับเวลาใส่นะครับ ให้เราใส่จาก ด้านตัวเราก่อนนะครับด้านหลังนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ไม่มากไม่ก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากติดตามทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ